ชื่อบดินทร์พลางกูลนะครับ เป็นเอ่อ interior designer ครับ เป็นคนเริ่มของ Context Studio ก็ออกแบบตกแต่งภายในก็ทุกไซส์ทุกขนาดนะครับ รู้ว่าตัวเองอ่ะชอบวาดรูปตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กเลย ก็เลย พยายามจะให้ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่สุดท้ายมันจะมีจุดที่ว่าเราต้องเลือกตอนก่อนจะเข้ามหาลัยอะครับ ว่า ต้องเป็นอาชีพอะไร เพราะตอนที่ต้นเรียนที่ที่ที่อังกฤษนะฮะเขาก็จะเหมือนบังคับให้เราเลือกว่าเราต้องเลือกคอร์สอะไรที่เราจะเข้าไป มันจะไม่เหมือนเมืองไทยที่ว่า คุณสอบได้เท่าไหร่แล้วเอาเกรดเอ่อเอาเกรดไปเทียบว่าติดอะไร แต่เราแต่ที่ที่นู่นนะฮะเขาจะให้เราเลือกว่าเราอยากเป็นอยากเรียนคอร์สอะไรก่อน แล้วเราต้องสอบให้ได้ตามนั้น ก็ พูดตรงๆก็ต้องชอบทุกงานนะครับ <laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ได้โม้นะครับ แต่ก็ เหมือนแต่ละงานเราก็ลงลงลงไปด้วยตัวเองก็ลงด้วยอะครับ บางงานอย่างงานเนี้ยเราก็ถึงไม้ถึงมืออย่างพวกกำแพงเนี้ยต้นก็สเปรย์เองต้องเป็นคนทำกำแพงเองอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะบางอย่างแบบ ช่างเขาก็ ช่างเขาก็จะทำได้สุดของเขาระดับหนึ่งแต่มันก็จะมีส่วนที่มันละเอียดแล้วเขาก็อาจจะไม่เข้าใจมากเท่าเราอะฮะเราบางส่วนเราก็ต้องนำให้เขาไปก่อน แนวคิดของงานส่วนมากที่ทำทุกอย่างใช่ไหมฮะก่อนคิดก็ส่วนมากพอดีด้วยที่เรารับงานที่เป็นเกี่ยวกับ commercial นะฮะก็จะเป็นพวกร้านค้าเป็นพวกแบรนด์ต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ส่วนมากเราก็เลยจะตีโจทย์จากตัวตนของลูกค้าเป็น brand identity ของลูกค้า ที่เอามาตีโจทย์นะครับ เพราะว่าผมผมก็จะเห็นด้วยกับการว่า เห็นด้วยกับการว่าลูกค้าควรจะแสดงความเป็นตัวของตัวเองในแต่ในแบรนด์ของเขา แล้วก็มันควรจะส่งมาทาง design ของร้านด้วยอะครับ อ๋อ ก็จริงๆแล้วตัวการออกแบบสถาปัตย์ทั้งภายในและภายนอกอะฮะก็ควรจะเหมือนว่าเป็นการสร้าง atmosphere สร้างบรรยากาศ แล้วก็ในระดับหนึ่งต้องสร้างประสบการณ์ให้คนที่เข้ามาใช้ ไม่พยายามไม่คิดว่าโจทย์ต่างๆเป็นอุปสรรคนะฮะพยายามคิดว่าโจทย์ต่างๆเนี่ย มันจะทำให้ มันจะทำให้งานแต่ละงานเนี่ยเป็นตัวของตัวเองมากเท่านั้นนะฮะ ครับ เหมือนอย่างพื้นที่เล็กหรือใหญ่หรือว่ามีเสาอะไรเงี้ยเราก็ต้อง ทุกอย่างเราต้องพยายามจะใช้มันนะฮะให้มากที่สุดนะฮะ ไม่งั้นมันก็เหมือนพยายามคิดว่ามันเป็นปัญหาแล้วเฮ้ยต้องมีเสานี้เฮ้ยเราต้องไปไปบล็อกมันนะต้องไปปิดมันนะต้องไปไม่ให้คนเห็นนะบางทีมันอาจจะ เราพยายามจะใช้ประโยชน์มันแทนไม่ดีกว่าหรออะไรเงี้ยครับ ก็ ของผมเองก็พยายามจะ ก็รักงานทุกชิ้นนะฮะแล้วก็ ด้วยที่เราชอบวาดรูปอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแต่ละงานอ่ะเราไม่ได้คิดว่าแบบ รับแล้วก็จบแล้วก็โยนไปมันไม่คิดว่ามันเป็นการเดินทางของเราอะครับแต่ละงานแต่ละงานทุกงานนะครับเหมือนแบบ เราเราต้องทิ้งอะไรไว้อะครับมันไม่ใช่ว่ามันจบไปแล้วก็คือทุกอย่างมันก็เหมือนอย่างที่บอกว่าที่บอกว่าแต่บริษัทเราควรจะดูว่า process ของงานตั้งแต่อดีตถึงต้นเนี่ยควรจะเป็นยังไง พอดูอย่างเงี้ยเราก็จะกลับมาดูแล้วเราก็จะดูว่ารู้ว่าเออเราพัฒนาไปยังไงเราพัฒนาไปทางไหน ครับ ก็พยายามลองทำทุกอย่างก่อนนะฮะบางทีแบบเออเรายังไม่ได้ลองทำจริงๆเราแบบดูเปิดดูนู่นเปิดดูในเว็บต่างๆอะไรเงี้ยบางทีเรายังเข้าใจไม่พอเท่าเข้าไปลองทำด้วยตัวเองจริงๆอาจจะไปลองทำเวิร์กช็อปต่างๆอะไรก่อนนะฮะ ได้จับได้จับต้องมันจริงๆก่อนเราถึงจะรู้ว่าแบบเนื้องาน เนื้องานมันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการก็ได้หรือว่า บางอย่างเหมือนว่าเอ่อชอบอาชีพต่างๆอะไรเงี้ยฮะก็ต้องลองไปฝึกงานนะครับไม่ใช่ ฮะไม่ใช่ลองทำขำๆที่บ้านนะครับลอง ลองเข้าไปขอไปฝึกงานจริงๆอย่างเวลา ปิดเทอมซัมเมอร์อะไรเงี้ยฮะก็อยากสนับสนุนให้ไปฝึกงานกับ ผู้ประกอบการที่เขาทำงานจริงๆเราจะได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วเราจบมาเราต้องทำยังไง บางทีตอนเรียนไปดูงานพี่ๆต่างๆเนี่ยก็แบบมันก็ ก็ยังเป็นแค่อยู่กันอยู่กันแค่ในมหาลัยอะครับมันยังไม่ใช่โลกแห่งความจริงโลกแห่งความจริงมันเลวร้ายกว่าที่คิดเยอะครับ แล้วก็มีปัญหาเยอะฮะ แต่ถ้าใครอยากทำคนเดียวมาลองทำด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะจะบอกว่า ยากยากหรือเปล่าก็ก็ยากแล้วเหนื่อยแต่เหนื่อยกว่าแต่จะบอกว่ามันผลลัพธ์ที่ได้มามันดีกว่าหรือเปล่าก็คือ พูดตรงๆก็การเรียนรู้อะครับเราจะเร็วกว่าเพราะว่าเราจำจากประสบการณ์แล้วเรา suffer เนี่ยเรา suffer ด้วยตัวเองอะมันก็จะจำฝังใจอะครับ